ตอนนี้นะครับท่อ พี วี ซี มาส่งแล้วนะครับ รถมาถึงพอดีเลย พี่เข้าไปด้านในได้ไหมครับ ทางเข้าอยู่ตรงป้ายครับ มีพี่แบ็คโฮเริ่ม กบฝังท่อแนวสุดท้ายของเราแล้วนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมแม็กนั่มนะครับปลูกรับซับน้ำ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับสำหรับงานขุดสวนปลูกรับซับน้ำของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดต งานนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการขุด แล้วก็คิดว่างานน่าจะเสร็จสิ้นในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความคืบหน้างานเป็นยังไงนะครับ วันนี้วันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ เราจะมาติดตามความคืบหน้ากันดู โอเค ไปดูกันเลยครับ ก็วันนี้นะครับผมมากับพ่อของแฟนนะครับ พ่อของแฟนก็ มาดูหน้างานด้วยกันนะครับ วันนี้ ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดู เอ่อตอนนี้แบ็คโฮอยู่ที่ด้านหน้าของแปลงนะครับกำลัง ทำการขุดคลองไส้ไก่นะครับ ซึ่งคลองไส้ไก่นี้เนี่ย ผมได้เพิ่มในแบบนะครับ หลังจากที่ได้มาดูหน้างานวันแรกนะครับ ก็ได้ พูดคุยว่าผมอยากจะได้คลองไส้ไก่เส้นเล็กๆนะครับ หน้ากว้างประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ลึกก็ประมาณ เมตรหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ ก็เพื่อที่ จะช่วยดักน้ำรับน้ำนะครับ จากส่วนของด้านบน แล้วก็ ทำเป็น ซิกแซกนะครับ เป็นแนว ขวางน้ำนะครับ เพื่อรับน้ำยาวลงไปจนถึง คลอง สายใหญ่ของเรานะครับ แล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี ในการเชื่อม นำน้ำที่ดักไว้ได้เนี่ย เข้าไปในคลองใหญ่ของเรานะครับ ก็เลยได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ หลังจากที่ได้มาดูหน้างาน ส่วนทางเข้าของเราก็จะอยู่แนวขวาของที่ดินเนี่ยครับ เข้าไปด้านใน ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะกลายเป็น คลองไส้ไก่เล็กๆนะครับ ดักตลอดแนวเลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่า ตอนนี้เนี่ย ความคืบหน้างานเป็นยังไงบ้างครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย ได้มีการปรับระดับของทางเข้านะครับ ให้สูงขึ้นมานะครับ สูงประมาณ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นระดับชั้นความสูงที่ เพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับทางเข้า ส่วนทางด้านนู้นที่เราเห็น เป็น ดินที่ยังไม่เรียบร้อยตรงนี้ก็คือ เป็นดินที่รอที่จะฝังท่อนะครับ แล้วก็จะถม ตรงนี้ครับ เราจะฝังท่อลอดตรงนี้แล้วก็จะถมกลบให้กลายเป็น คันกั้นน้ำ แบบฝายทดน้ำนะครับ สำหรับ กักเก็บน้ำ ในแต่ละระดับชั้นความสูงนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลไปกองรวมกันที่ พื้นที่ต่ำด้านล่างของแปลงนะครับ ฉะนั้นเนี่ย พี วี ซี ที่เราจะใช้นะครับ ก็จะมี ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ จุดแรกก็คือจุดนี้ครับ ก็คือตรงนี้บริเวณตรงนี้ที่จะฝัง เพราะว่าจะเชื่อมต่อกับคลองไส้ไก่ที่ ผมได้ทำการออกแบบเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ จากทางเข้าของแปลงเลย จะเป็นคลองไส้ไก่ดักน้ำนะครับ ก็คือ แนวของคลองเนี่ย จะวิ่ง ขวางทางน้ำนะครับ ก็คือน้ำเนี่ยจะวิ่งตาม slope ลงมาถูกไหมครับ จากที่สูงลงมาที่ต่ำ เพราะฉะนั้นคลองไส้ไก่เนี่ยก็จะขวาง ทำเป็นแนวขวางนะครับ เพื่อ รับน้ำนะครับ มาเก็บไว้ในคลอง แล้วก็จะยาวลงมา มาถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ต่อท่อ พี วี ซี ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรับน้ำจากคลองไส้ไก่เล็กเนี่ยมาลงในหลุมขนมครกหลุมแรก ของแนวคลองของเรานะครับ นี่จะเป็นจุดแรกที่จะฝังท่อนะครับ แล้วก็จุดต่อไปก็คือ แนวคันกั้นน้ำนะครับ มีสองจุดนะครับ มีแนวนี้แล้วก็แนวนู้นนะครับสองจุด แล้วก็จุดฝังท่อสุดท้ายนี่ก็จะอยู่ที่ แนวคลองแนวสุดท้าย ก็คือแนวคลองแนวที่สองกับแนวคลองแนวที่สามเนี่ยจะเชื่อมต่อกันโดยใช้ท่อ พี วี ซี ฝังนะครับ ความคืบหน้างานที่เห็นตอนนี้ก็คือ ปรับหน้าดินจากเมื่อวานนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งส่วนของ slope ของบ่อผนัง ที่เป็น slope นะครับ แล้วก็ผิวดินทั้งหมดนะครับ มีการ ปรับเรียบแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ ได้มีการปรับระดับดินทางเข้านะครับ ยาว ยาวมาเลยนะครับ ปรับยาวมาเลย สูงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนนะครับ ก็ยาวไปถึงด้านหน้าแปลงเลยครับ เป็นทางเข้าที่ต้องไปเชื่อมต่อกับถนนคอนกรีตนะครับ ตอนนี้มันยังต่างกันอยู่นะครับ ระดับความสูงของถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงครับ กับพื้นที่ดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยระดับความสูงที่มีการถมปรับระดับใหม่ตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยเชื่อมกับถนนคอนกรีตได้นะครับ ทำให้มี ระดับดินที่สามารถที่จะใช้รถ วิ่งสัญจรเข้ามาภายใน พื้นที่สวนของเราได้ แล้วก็ยาว ยาวไปถึงท้ายแปลงเลยที่มีการถมดินเพิ่มนะครับ นี่ครับจะเป็นทางเข้ายาวเข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงพื้นที่ ข้างแนวคลองแนวที่หนึ่งกับแนวที่สองนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ในอนาคตผมอาจจะทำเป็น พื้นที่ของการปลูกต้นไม้นะครับ ปลูก ไม้ผล ต้นไม้ต่างๆนะครับ หรือทำเป็นพื้นที่สำหรับ กางเต็นท์นะครับ เป็น ลานแคมปิ้งกางเต็นท์ได้นะครับ ในอนาคต ไปต่อนะครับ จะมาถึงแนวคลองแนวที่สองนะครับ พร้อมกับหลุมขนมครกตรงนี้นะครับ ก็จะมีความ คดเคี้ยวนะครับ เลียนแบบธรรมชาตินะครับ คือพยายามที่จะออกแบบให้ คลองแต่ละสายมีความคดเคี้ยว เลี้ยวเลาะไปนะครับ เพื่อเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ ถัดมาก็จะมาถึงพื้นที่พื้นที่ตรงนี้กว้างประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ ค่อนข้างกว้างกว่าพื้นที่แรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมออกแบบไว้ก็คือผมจะทำบ้าน เป็นบ้านสวนตรงนี้นะครับ บ้านสวนพื้นที่ประมาณ ไม่เกิน ห้าสิบ ตารางเมตรนะครับ บ้านเล็กๆนะครับ โดยที่ จะทำไว้ริมคลองเลยนะครับ แล้วก็ เสา ด้านหนึ่งเนี่ย จะลงไปอยู่ในคลองเลยนะครับ เพื่อให้ระเบียง หลังบ้านเนี่ยยื่นลงไปในในคลองนะครับ เพื่อ ให้ใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดครับ ทีนี้เนี่ยระดับความสูงตรงนี้เนี่ย อาจจะต้อง ให้พี่เขาช่วยปรับให้นะครับ เพราะว่า ผมจะต้องนำรถเข้ามาแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะจอด ตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่เขาทำเป็นแรมป์เป็น slope ให้รถสามารถที่จะเลี้ยวเข้ามาได้ มาดูกันด้านนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นคลอง แนวที่สาม แนวสุดท้ายนะครับ ก็จะมีหลุมขนมครก ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นหลุมขนมครกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็หลุมนี้นะครับ กว้างประมาณ แปด เมตรนะครับ หลุมใหญ่นู้นน่าจะกว้างประมาณ สิบสาม เมตรนะครับ แล้วก็ตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับที่มีการปรับแบบใหม่นะครับ จากวันแรกที่ผมได้เข้ามาดูหน้างาน ก็ได้ปรับทันทีเลย เพราะว่า ตอนแรกที่ออกแบบไว้อย่างที่บอกครับ ผมจบ ทางเข้าแค่พื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วรถก็จะไม่สามารถเข้าไปได้อีกแล้ว เพราะว่าที่ออกแบบไว้ก็คือคลองแนวที่สามเนี่ยจะ อยู่ชิดกับแนวเขตที่ดินเนี่ยห่างจากแนวเขตประมาณสามเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นรถจะเข้าลำบากครับ ก็จะออกแบบให้เป็นอย่างนั้น ไม่ไม่ไม่จำเป็นที่รถจะต้องเข้า แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเราได้พื้นที่ดิน ตรงนู้นเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาจาก ที่ผมออกแบบไว้คือคือตามโฉนดนั่นเองครับทำให้ มีการปรับใหม่ ถ้าเราได้พื้นที่ตรงนั้นมาเนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องทำทางเข้าให้เชื่อมต่อกันนะครับ สามารถที่จะนำรถเข้าไป จนถึงท้ายแปลงได้เลย จากหน้าแปลงนู้นสามารถที่จะขับ ลัดเลาะมาตาม แนวเขตที่ดินนะครับ ลัดเลาะมาจนมาถึง ท้ายแปลงได้เลย ฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีการ ลดขนาดของ หลุมขนมครกหลุมนี้นะครับย่นระยะเข้าไปเพื่อให้ได้ ระยะ ของแนวเขตรั้วเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับเพื่อให้รถเข้าได้ แล้วก็พื้นที่ที่เพิ่มมาตรงนั้นเนี่ยครับก็อาจจะทำเป็นเถียงนาเป็นพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้อะไรเหล่านี้นะครับเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะครับผมจะสามารถได้วิวของคลองน้ำนะครับแล้วก็มองทอดยาวออกไปจนถึงแนวภูเขาที่อยู่ทางทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับเดินดูกันต่อนี่จะเป็นหลุม ขนมครกหลุมใหญ่ที่สุดนะครับหลุมขนมครกเดิมเนี่ยกว้างแค่แปดเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับก็จะเล็กไปทำให้จะเหลือพื้นที่ตรงนี้เยอะเกินไปก็เลยมีการขยาย ปรับแบบกันทันทีนะครับ จากวันแรกที่มาถึงหน้างานกันเลย นี้จะเป็นส่วนของขอบแปลง ด้านทิศตะวันออก รถสามารถที่จะเข้าได้เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นหลักการออกแบบของผมก็คือพยายามที่จะให้มีพื้นที่รอบแปลงนะครับ ในการที่จะสัญจรได้นะครับ เผื่อในอนาคตเราต้องมีการนำรถเข้ามาเก็บผลผลิตหรือติดตั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆ ภายในสวนของเราก็จะได้เข้ามา ได้ง่ายนะครับ มีเส้นทางเข้าได้โดยรอบเลย พอเราเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเจอหลุมขนมครกอีกหลุมหนึ่งครับ เชื่อมต่อกับแนว สระ แนวที่สามนะครับ ซึ่งตรงนี้ แมคโครก็ได้เปิด แนวสำหรับ วางท่อเชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราพอที่จะออกแบบได้เองเนี่ยก็ ทำให้เราลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการสำรวจและออกแบบไปได้เยอะเลยครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะต้อง มีการว่าจ้างให้ทีมงานเนี่ยเขาทำเรื่องของการสำรวจและออกแบบให้ด้วย ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมเลือกที่จะทำการออกแบบเอง ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ จะพยายามลงมือทำเอง ในทุกๆขั้นตอนในทุกๆอย่างให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็ให้ได้มีส่วนร่วม เพื่อทำให้ประหยัดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนะครับ